เมื่อกี้ที่มันบอกว่ามันมาจากสุราษฎร์อะโคตรจะ
ความจนไงพวกแก
สกปรกมากเลยอีนั่นมาต้องขอโทษมันเหรออีบ้านนอก
โอ้นี่ไงอยู่นี่นี่เองหาตั้งนานละ พี่เก็บเงินกลับไป
ว้ายหน้าเนียมหนังปลาทูเลยแกใช้แป้งอะไรอ่ะ
ฉันถอยมาใหม่นะซีรีส์ใหม่ Now New York ยอร์ก
เป็นที่อะไรเนี่ย
สวัสดี ปีหนึ่งปะ
ใช่
เรียนนิเทศหรือเปล่า
อุ้ยเธอรู้ได้ไงอ่ะ
มันออกขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงเหรอ
ขอ make friend ด้วยได้ไหม
ได้เลยมามามานั่งนั่งก่อนนั่งก่อนมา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 
นั่งก่อน เธอสวยจังเลยอ่ะ
สวยมาก
ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อฟิลเธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อปอยติชดาน่ะ
เธอชื่ออะไร
เราเชอรี่
เราเจสสิก้าน่ะ
ว้า
ว้ายอุ๊ยอาจารย์แจ้งมาน่ะจะเข้าเรียนแล้วน่ะ
อ๋อจะเข้าเรียนแล้วเหรอ
อ๋อ
งั้นเราขอไปเข้าห้องน้ำ
ได้เลยได้เลย
เอาเจอที่ห้องนะเธอ
เจอที่ห้องนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันนะ
ดีใจนะ
ว้ายแกอีเด็กใหม่เมื่อกี้ที่มันบอกมันมาจากสุราษฎร์อะโคตรจะ
เมื่อกี้มานั่งได้กลิ่นอะไรไหมแก
กินฉันไม่ใช่นะอืมฉันหอมมาก
กลิ่นความจนไงพวกแก
แล้วผิวคนหนูแบบฉันนะ แล้วมีเตยมีเลยเก็บของเก็บของใช่ไปใช้น้ำนม
อุ้ยนี่จะเอาขนมไปฝากเพื่อนอ่ะ make friend กันอ่ะเพื่อนใหม่อ่ะ
ฉันไปใช้น้ำนมอ่ะทอง
สกปรกมากเลยอีนั่นมานั่ง
ผิวคนหนูฉันนะโอ้ยฉันรับไม่ได้
อันนี้ของเธอหรือเปล่า
อุ้ยขอบคุณนะของเราเอง
ทำไมมานั่งตรงนี้อ่ะ
เมื่อกี้มีคนชนเราอ่ะ
พวกนั้นใช่ไหม
ใช่
อย่าไปยุ่งกับมันเลย มาอยู่กับเรา
ไปขอบคุณนะ
จ้ะ